บอลที่เผชิญหน้ากับศัตรูอยู่นั้น เขากลับไม่สามารถปลดปล่อยสปิริตออกมาได้ เขากับเพื่อนจึงพากันหนี แต่มารีน้องสาวของเขาวิ่งต่อไปไม่ไหวแล้ว บอลจึงรวบรวมความกล้าปลดปล่อยสปิริตที่มีอยู่ในตัวออกมา ใช้โอภาเข้าต่อสู้กับศัตรู การต่อสู้เป็นไปอย่างดุเดือด แล้วทำให้ได้รู้ว่าศัตรูของบอลนั้นเป็นโรคกลัวความสูงขั้นรุนแรง พลังโอภาของศัตรูนั้นเป็นกรงเล็บที่ยืดหดไปตามการเคลื่อนไหวของบอล บอลจึงได้ใช้ความได้เปรียบที่ศัตรูกลัวความสูง พาขึ้นไปบนหลังคา และเอาชนะได้สำเร็จ ตอนนี้ผู้ว่าได้เริ่มส่งสัญญาณออกอากาศไปทั่วเมือง เขาบอกว่าเขาได้กลายเป็นพระเจ้าแล้ว และจะเริ่มยึดครองเมืองแห่งนี้ แต่ทันใดนั้นโอภาสเมเกซิสก็ได้เริ่มกลืนกินเขาเช่นกัน ทางฝ่ายหัวหน้ากลุ่มต่อต้านที่กำลังจะถูกศัตรูโจมตี จีโอเขาก็ได้เข้ามาขวางไว้ ทางหัวหน้ากำลังจะใช้เทปที่พวก จีโอบันทึกไว้นำมันออกอากาศ แต่ดูเหมือนทุกอย่างจะสายเกินไป ทางผู้ว่าที่กำลังถูกเมกิซิสกลืนกิน เขาได้ขอความช่วยเหลือจากด็อกเตอร์ แต่ดูเหมือนเขาจะถูกไว้หักหลังเสียแล้ว ด็อกเตอร์ได้เปิดเผยตัวตน ชื่อของเขาคือบาวนี่เชลตเป็นนักวิจัยแห่งเซนอม เขาได้เข้ามาอยู่กับรัฐบาลเมืองเอนโดสึนี้ในฐานะ spy ของเซนอม และเลือกผู้ว่าเป็นหนูทดลอง เขาได้ฉีดตัวยาแห่งพระเจ้าเร่งให้ผู้ว่ากลายเป็นออฟเพื่อเป็นเครื่องสังเวยให้กับเมกิซิส เมื่อผู้ว่าถูกกลืนกินไปจนหมดแล้ว ไว้ก็ได้ขึ้นไปนั่งเก้าอี้ควบคุมเมกิซิสต่อ มันได้เปลี่ยนรูปร่างของตัวเองและเริ่มถล่มเมืองนี้ ทางพ่อแม่ของบอลและพวกรูบี้ได้ถูกพวกเซนอมโจมตี แต่คิรินก็ได้เข้ามาช่วยไว้ คิรินนั้นได้รู้จักกับอามิดาบะ เขาเคยสังกัดหน่วยกองพลพิเศษของอาณาจักรสเตีย และยังเป็นคนประเมินโอพาสที่รูบี้ใส่ด้วย อามิดาบะยังกล่าวอีกว่าคิรินนั้นเป็นคนธรรมดาเพียงคนเดียวที่สังกัดอยู่ในหน่วยกองพลพิเศษที่มีความเป็นอัจฉริยะ ทาง จี โอ ที่กำลังจะไปหยุดเมกิซิสนั้น หัวหน้าก็ได้ห้าม จี โอ เพราะระดับมันต่างกันเกินไป แต่ จี โอ เขาเลือกที่จะสู้ตายเพื่อปกป้องคนสำคัญของเขา ทางไว้ที่กำลังทดสอบเมกิซิสอยู่นั้น ก็ได้ประจันหน้ากับ จี โอ เขาได้ยิงลำแสงโจมตีมาที่ จี โอ แต่ จี โอ ก็รอดมาได้ จี โอ ดูเหมือนจะปิ๊งไอเดียอะไรบางอย่าง เขาได้บอกให้บอลไปแจ้งหัวหน้าที่สถานีวิทยุให้ดำเนินการตามแผนขั้นสุดท้ายเพราะยังพอมีหวัง หัวหน้าที่ได้ยินดังนั้นจึงเริ่มออกอากาศถ่ายทอดสดไปทั่วเมือง เขาได้เปิดเผยความจริงทั้งหมดว่าทางรัฐบาลกับกลุ่มเซนอมร่วมมือกันทำลายเมืองแห่งนี้ เขาได้ปลุกใจทุกคนให้ลุกขึ้นสู้ และยังบอกให้กลุ่มฝ่ายต่อต้านดำเนินการตามแผนสุดท้ายทันที พวกเขาได้เริ่มระเบิดถังกักเก็บพลังงาน ให้หมอกไอน้ำลอยออกมา จึงทำให้ได้รู้ว่าแผนของ จี โอ นั้นคือต้องการให้หมอกบดบังการมองเห็นของเมกิซิส